ครับ สวัสดีครับ ได้เวลานอนอีกแล้วนะครับ โอ้โหลมเย็นจังเลยนะครับ ช่องลมตรงตรงนี้นะฮะเป็นกิจวัตรประจำวันนะฮะไม่ได้ไปไหนก็จะนอนรับลมตอนนี้สบายใจนะครับ ในขณะนี้รอครูชาไทยมังกรเล้งที่จะมารดน้ำดำหัวพี่อุ๊บนะครับ <laughs> เราก็ นั่งรอนอนรอเลยนะ สบายๆนะฮะตรงนี้ ครับ เมื่อกี้ก็ได้คุยทางไลน์กับ คุณแม่สาวิตรี คุณแม่น้องชมพู่นะครับ ก็ปกติจะคุยกันบ่อยนะ คุยกันเป็นประจำนะคือต้องเล่าเลยนะครับว่าตอนไปกกอกครั้งแรกเลยนะพี่อุ๊บนักข่าวนะฮะอมรินทร์ไทยรัฐช่องแปดก็พาพี่อุ๊บไปที่บ้าน แม่น้องชมพู่ก่อนนะก่อนที่จะไปที่อื่นนะครับ หลังจากนั้นมาก็จะคุยกันตลอดเพราะว่าอ่ามีปลาส้ม พี่อุ๊บเป็นคนชอบน้องหมานะฮะ อ่าพอช่วงหนึ่งหมอปลา เข้ามานะฮะเราก็เลยต้อง หมายความว่าเวลาพี่อุ๊บจะมากกอกมาหาแม่น้องชมพู่ ที่บ้านก็จะแอบแอบนะฮะแต่ก็ยังมีถ่ายปลาส้มมั่งอะไรมั่งจวบจนปลาท่อมปลาส้มท้องก็ส่งนม ตราแพะมาให้กินบ่อยๆนะจะจับทำหมันไม่ได้แล้วว่าตอนแรกจะลงหลังอ่าสงกรานต์ปรากฏว่าติดโควิดนะฮะที่ต้องไปถ่ายอ่าภาพยนตร์เรื่องสวรรค์บ้านนอกกอกซีรีส์นะฮะก็ยังไม่ได้ทำคุยแล้วเบื้องต้นจะทำปรากฏว่า ปลาส้มท้องอีกกับเจ้าบิ๊กหมาป้าถอน <laughs> นะครับก็เลยต้องรออีกอ่ะอีกข้อหนึ่งเนาะแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะก็จะคุยกัน ถามสารทุกข์สุขดิบกับคุณแม่บ่อยๆเวลาไปทุกครั้งกกอกก็จะแวะไปแอบไปมั่งแต่ตอนนี้ไม่ต้องแอบแล้วนะครับก็สบายๆทีนี้พอโพสต์ไปให้กำลังใจคุณพ่อคุณแม่ว่าจะไปแจ้งความจับไออีเกรียนคีย์บอร์ดนะฮะพี่อุ๊บก็ให้กำลังใจไปก็มีคนเข้ามาเม้มคอมเมนต์ต่อว่าพี่อุ๊บ ทำนองว่าเป็นนกสองหัว จิ้งจกเปลี่ยนสีมั่งหุย คุณไม่รู้อะไรอ่ะคุณเคยไปกกอกไหมฉันไปเป็นสิบสิบครั้งแล้วฉันไปไปกกอกทีไรฉันก็แอบไปหา อ่าคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่ไปร่วมทำบุญไปซื้อผ้านะครับ จำได้ว่าอ่าตรงนี้แล้วก็จะมีการโพสต์นะฮะลงเฟซบ้างลง YouTube บ้างแฟนคลับหลายคนที่ถ้าเกิดติดตามพี่อุ๊บเองก็จะเห็นนะฮะเห็นความเป็นมาบางทีไปถ่ายปลาส้ม ก็ตอนถ่ายก็บอกชาไทยอย่าถ่ายติดคุณแม่นะคุณแม่ก็ยืนข้างๆหัวเราะคนก็รู้นะเวลาพี่อุ๊บไปหาปลาส้มก็ต้องเจอคุณพ่อคุณแม่เขาอยู่แล้วใช่ไหมฮะทีนี้คนไม่รู้อะไรก็เข้ามาคอมเมนต์ด่ามาว่าอย่านะครับตอนนี้ฉันให้ทนายความ นะฮะจัดการ เก็บ ข้อมูลเรียบร้อยแล้วลบไม่ทันแล้วนะครับเออนั่นมันเป็นพื้นที่ของเราอะแล้วคุณมาเกี่ยวอะไรด้วยล่ะคุณจะเลือกข้างคุณจะชอบใครคุณก็ไปตามทางของคุณแต่ฉันก็อยู่ของฉันฉันให้กำลังใจคนที่ฉันรู้สึกว่าแฮปปี้ด้วยนะฮะแล้วจริงๆนะเราเราไม่ได้มีปัญหาเลยไม่เชื่อถามคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่เขาก็ออกข่าวหลายครั้งนะกับพี่อุ๊บไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยคือไปทีไรเขาก็ต้อนรับพี่พี่อุ๊บเสมอ นะฮะเขาชอบนะฮะคุณพ่อคุณแม่เขาขยันทำงานนะฮะและที่สำคัญคือโหบ้านช่องสะอาดสะอ้านมากนะห้องน้ำห้องครัวโล่งสะอาดมากโหบ้านเขาดูดีมากคือคนขยันนะ ขยันไม่งอมืองอเท้าก็ไม่อดตายนะครับตรงนี้ต้องชี้แจงด้วยนะครับถึงอยากจะชี้แจงทุกคนว่าไม่ใช่นกสองหัวนะเออจริงๆเราไปคือคือสิ่งแรกที่ไปกกอกนะฮะและไม่ใช่เสนอหน้าหน้าด้านหน้าทนไปเอง อมรินทร์ให้ฉันไปอมรินทร์สร้างฉันเข้าใจไหมจนบัดนี้ยังไม่รู้เรื่องอีกเหรอบางคนบอกว่าอุ้ยสารแหน่แถไปเอง แล้วก็จะมาโวยวายอะไรเข้าไปหาเองอุ้ยไปเกาะไอ้คนนู้นคนนี้ฉันไม่ไปเกาะฉันก็ดังของฉันอยู่แล้วเออ พวกนั้นมันไม่ใช่ดารานะฮะฉันก็ไปของฉันเวลาไปหา ฉันก็ ไป หาทุกคนอยู่แล้วผู้หลักผู้ใหญ่ไปไหว้เพราะว่า คือเรา friendly เราอ่ายิ้มแย้มแจ่มใสสนุกสนานไปอย่างมิตรภาพและรอยยิ้มนะฮะไปทุกครั้งก็ไปหาคุณพ่อคุณแม่เขาทุกครั้งเลยนะครับตรงนี้ถึงบอกว่าถ้าแฟนคลับที่ติดตามพี่อุ๊บก็จะรู้นะคนที่มาด่ามาด่าแสดงว่าไม่รู้จริงนะครับตรงนี้นะครับเขาชี้แจงให้เข้าใจด้วยจะได้ไม่ต้องมาด่าฉันมีสิทธิ์ที่จะโพสต์อะไรก็ได้จะด่าทำไมล่ะเอาเวลาทำไปมาหากินเธอนะฮะเลี้ยงลูกเลี้ยงผัวไปก็ยังงงๆกับอืมแปลกนะพวกนี้อ่ะฝั่งนี้บ้างนะเออมันมืดเออก็แปลกอ่ะอ่ะนอนตรงนี้นะเออ เดี๋ยวนอนคุยนะเอ้ยโอ้หน่อย <laughs> มันจะโป๊ะโป๊ะ อ้าย อ้าย อืมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเนอะอืม เออ คนเราเนอะ มันต้องแยกแยะอย่างที่บอกว่านะฮะ คือคนไหนดี เราก็โอเคเนาะถ้าคนไม่ดีเราจะไปคบทำไมอ่ะ <laughs> เราก็ดีออกมาเราก็ชี้ออกมาสินะมันเป็นสิทธิ์ของเราใช่ไหมครับอืมนะฮะก็ชี้แจงด้วยว่าตอนนี้ก็มีทนายนะฮะทนายทนายความที่จะเก็บข้อมูลนะฮะคนที่มาพาดพิงมาด่ามาหยามมาเหยียดสภาพเพศมาบูลลี่พี่อุ๊บนะครับจัดแน่เลยนะครับไม่ต้องมาคุกเข่าอ้อนวอนขอโทษร้องห่มร้องไห้นะฮะตอนตอนตรงนี้ตรงนี้ต้องทำมั่งนะครับก็เรื่องราวที่คุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่ถูกกระทำโอ้โหเราเข้าใจนะเพราะว่า เขาเจอเป็นหมื่นๆคอมเมนต์แต่เขาก็ให้ หมายความว่าติเตือนแล้วกับคนที่กระทำผิด นะฮะที่มาพาดพิงถึงเขาในทางที่เสียหายก็ยังไม่เลิกนะฮะก็เลยต้องจัดเต็มพี่อุ๊บให้กำลังใจด้วยนะครับตรงนี้ก็ถึงบอกว่าบางครั้ง เราก็ต้อง เออคือคือคือ มัน มันแปลกอะเรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไม มันคือเขาหาว่าพี่อุ๊บ เปลี่ยนสีกายพันธุ์กายร่าง เออตอนที่ฉันไปช่วยสองผัวเมียฉันก็ ยัง รู้จักยังไปมาหาสู่คุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่นะครับไม่ได้มีปัญหากันนะครับก็ยังมีความรู้สึกที่ดีตลอดไป <laughs> คนไม่รู้อะเนาะแล้วก็มาสอดมาเผือก แล้วก็คอมเมนต์ในทางที่ผิดนะครับ ก็ได้ ต่อว่าไปหลายคนแล้วนะครับคือถ้ายังไม่ร้ายแรงว่าร้ายแรงมากก็ยังให้อภัยได้นะฮะแต่อย่าลืมนะครับบ้านเมืองมีคือมีแปร มัน ผิด นะฮะมันผิดด้วยมันสามารถดำเนิน การแจ้งความได้ถ้าคนที่มาด่ามาพาดพิงฉันในทางที่เสียหายนะครับ อืมลมเย็นดีครับเดี๋ยวก็จะนอนเล่นตรงนี้สักพักหนึ่งเนาะนอนเล่นสักพักหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวค่อยรอเด็กๆที่จะมา รดน้ำนอน <laughs> เออเย็นจังเลยเหมือน เหมือนตาเฒ่าแล้ว <laughs> ต้องนอนแน่นอนนะน้องแมวก็หลับกันครับน้องแมวหลับกัน เออเราก็มีความสุขของเราเนอะน้องแมวเขาก็นอนหลับกันนะครับ อืม เออ แล้วมีคนหนึ่งไอ้ช่อง YouTube อะไรอ่ะ เออมันก็ด่าฉันประจำนะ ส่วนไอ้เด็กดักแด้นี่ก็เคยคุยกันแล้วนะเพราะต่างคนต่างอยู่อย่ามาพาดพิงนะมันก็หลายคดีนะเดี๋ยวถ้ามันยังไม่หยุดนะเดี๋ยวฉันจะ จัดให้มันอีกคดีหนึ่งก็มีไอ้ช่อง YouTube สองสามช่องนะนะเออ ที่เวลาโพสแล้วก็ชอบจับสร้อยตัวเองอะสร้อยโอ้โหเท่าครึ่งหนึ่งของฉันได้ไหมเนี่ย มันมันมาว่าผิดว่าสร้อยปลอมเออ มันอะมีปัญญาใส่เท่านี้ไหม <laughs> ฮะมีปัญญาใส่เท่านี้ไหมฮะ มีไหม เออ นะก็ป่วยมันก็ เออต้องทำใจเนาะคนบางคนเนาะมันพูดยากเนาะ เขาอาจจะอยู่ในวิบากกรรมของเขาก็ปล่อยเข้าไปนะเราก็อยู่ของเราสวยๆยั่วๆนะครับเป็นตัวแม่ที่แท้ทรูกูรูนักปั้นตลอดไปนะครับโอเคนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์สับกระดิ่งสับตะไคร้กับช่องอุ๊บวิริยะ ชาแนลครับสวัสดีครับ